สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอนทองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หมอนก็จะมาแจ้งแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตในเครือข่ายของ True Move ประจำเดือนตุลาคม 2567 นะคะ มีให้เลือกอยู่ 4 แพ็กเกจนะคะสำหรับใครที่ต้องการนะคะ สามารถซื้อซิมใหม่นะคะ ลงทะเบียนซิมแล้วก็สมัครได้เลย หรือใครจะย้ายค่ายมาในเครือข่ายของ True Move ก็ได้นะคะ ก่อนไปดูรายละเอียดนะคะ หมอนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปที่หมอนจะลงทุกๆเดือนเกี่ยวกับโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตให้นะ แพ็กเกจที่ 1 นะคะ ราคาอยู่ที่ 399 บาท 399 บาทต่อเดือน รวมภาษีแล้วนะคะ คุณจะได้อินเทอร์เน็ตเต็มสปีดเลย ความเร็วนะคะ 100 กิก ความเร็วเต็มสปีดนะคะ 100 กิก ถ้าหากเราใช้ครบหรือใช้เกินนะคะ มันจะลดความเร็วเหลือ 1 เมกะบิตนะคะ ได้เน็ตฟรีนะคะ 20 จิกแถมด้วยนะคะ เน็ตฟรีที่แถมมา 20 กิกนี้นะคะ ให้เรากดรหัสเข้าไปรับสิทธิ์ ซึ่งเขาจะส่งเข้ามาในข้อความของเรานะคะ และแพ็กเกจนี้ไม่มีโทรฟรีแถมนะคะ ก็คือเน้นสำหรับคนที่ต้องการความเร็วนะคะ คือได้เน็ตเต็มสปีดณจุดนั้นเลย พื้นที่ที่เราอยู่ตรงนั้นเลย ความเร็ววิ่งเต็มที่เลยนะคะ 100 กิกนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราใช้งานครบหมดแล้วเนี่ย 100 จิก ความเร็วจะปรับลดลงเหลือแค่ 1 เมกะบิตนะคะ วิธีการสมัครก็ให้เราเติมเงินเข้าไปให้ครบนะคะ 399 บาท ราคานี้รวมภาษีแล้วเติมไป 400 บาทละกันนะคะ ให้เรากดรหัสดอกจัน 900 ดอกจัน 7599 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก และแพ็กเกจนี้ไม่มีโทรฟรีแถมนะคะ ต้องเติมเงินเข้าไปต่างหากนะคะ ต่อมาแพ็กเกจที่ 2 แพ็กเกจนี้หมอนขอแนะนำนะคะ เพราะว่าราคาถูกลงกว่าเมื่อกี้นิดนึง ก็คือราคาเพียงเดือนละ 300 บาทเท่านั้นเอง 300 บาทคุณจะได้เน็ตและโทรฟรีทุกเครือข่ายเลยตลอดเดือนนะคะ ได้อินเทอร์เน็ตนะคะ ความเร็วเต็มสปีดมาให้ 20 กิก แล้วก็ความเร็ว 15 เมกะบิตอีกจำนวน 60 กิก แถมฟรีมาให้นะคะอีก 20 กิก รวมแล้วแพ็กเกจนี้ก็ได้อยู่ที่ 100 กิกต่อเดือนเหมือนกันนะคะ แต่ความเร็วเต็มสปีดจะให้มาแค่ 20 กิก จากนั้นก็จะได้ความเร็วที่ไม่จำกัด 15 เมกนะคะ 60 กิก แล้วก็แถมฟรี 20 กิกนะคะ รวม 100 กิก ถ้าหากว่าเราใช้ครบหมดแล้วเนี่ย 100 กิกนะคะ ความเร็วก็ปรับลดลงเหลือ 1 เมกะบิตเหมือนกันนะคะ 1 เมกะบิต แถมได้โทรฟรีอีกนะคะ โทรฟรีครั้งละ 15 นาที ส่วนเกินคิดนาทีละ 1 บาท เพราะฉะนั้น ระบบนี้มันเป็นระบบที่ตัดสายให้อัตโนมัติด้วยนะคะ จะดีนะคะ แพ็กเกจนี้ถ้าใครต้องการสมัครนะคะ ให้เรากดดอกจัน 900 ดอกจัน 7597 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก ย้ำนะคะ แพ็กเกจที่แถมฟรีมันไม่ได้มาเปล่าๆนะคะ เขาจะส่งมาในข้อความ ให้เรากดเข้าไปดู ซึ่งมีรหัสให้เรากดรับสิทธิ์ตรงนั้นนะคะ ถ้าใครไม่กดรับสิทธิ์ก็คือไม่ได้แถมฟรี 20 กิกเลยนะคะ ต้องกดรับสิทธิ์ด้วยนะคะ อย่าลืมดูข้อความนะคะ ต่อมาแพ็กเกจที่ 3 นะคะ แพ็กเกจนี้ราคาอยู่ที่ 250 บาทต่อเดือน ราคารวมภาษีแล้วนะคะ คุณจะได้เน็ตเต็มสปีดนะคะ 10 กิก จากนั้นได้เน็ตความเร็ว 15 เมกะบิตมาให้อีก 45 กิก และเน็ตแถมฟรีมาให้อีก 10 กิก เมื่อเราใช้งานครบหมดแล้วความเร็วจะปรับนะคะ ลดลงเหลือ 384K แล้วแพ็กเกจนี้ก็ได้โทรฟรีให้ด้วยทุกเครือข่ายเหมือนกันตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ เน็ตฟรี 10 กิกที่แถมมาก็อยู่ในข้อความนะคะ ให้เรากดรับสิทธิ์ด้วย แพ็กเกจนี้ใครต้องการสมัครกดรหัสดอกจัน 900 ดอกจัน 1234 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะคะ เป็นระบบเติมเงินนะคะ ราคา 200 บาทต่อเดือนนะคะ รวมภาษีแล้ว คุณจะได้เน็ตความเร็ว 15 เมกะบิตจำนวน 30 กิกนะคะ และได้เน็ตแถมฟรีอีก 10 กิกนะคะ รวมแล้วได้ 40 กิกต่อเดือน ถ้าใครคิดว่าไม่ได้ใช้งานเยอะก็ 200 บาทก็ถือว่าโอเคนะคะ เดือนละเนาะ เพราะว่าตัวนี้ก็ได้แถมโทรฟรีให้ด้วยเหมือนกันทุกเครือข่ายเลยนะคะ โทรฟรีนานครั้งละ 15 นาทีนะคะ ทุกเครือข่ายเลยนะคะ ตัวนี้ถ้าต้องการสมัครก็กดรหัสดอกจัน 900 ดอกจัน 1233 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะคะ ทั้ง 4 แพ็กเกจที่หมอนแจ้งนะคะ เป็นระบบเติมเงินนะคะ ราคาแจ้งคือรวมภาษีเรียบร้อยแล้ว ทุกแพ็กเกจมีการปรับลดนะคะ ปรับลดความเร็วลงหากเราใช้งานครบหรือเต็มจำนวนที่เขากำหนดมาให้ ทุกแพ็กเกจนะคะ มีการโทร มีโทรฟรีแถมให้ยกเว้นแพ็กเกจราคา 399 บาท ที่เราจะเติมเงินเข้าไปนะคะ ให้ดูว่าข้อความมีข้อความอะไรที่กินเงินบ้างนะคะ ยกเลิกข้อความได้เลยนะคะ ก่อนที่จะเติมเงินบางทีเติมเข้าไปแล้วมันหักข้อความเสียงรอสายเอ่ยเกมเอ่ยดูดวงเอ่ยบอลเอ่ยอะไรพวกนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้หมอนก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ฝากแชร์ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ